Universe นะครับ แอนโทเนีย โพร์เซล สวัสดีครับ ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกันหนุ่มหล่อตรงนี้นะฮะที่มากความสามารถดูแลสุขภาพด้วย เก่งในเรื่องของการทำอาหารด้วยนะฮะเป็น Celebrity Chef เป็น Celebrity Chef แล้วก็เป็นทั้งคุณหมอด้วยนะฮะคุณหมอตั้ม ดิษกุลมา นายแพทย์ดิษกุลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวยทุกครั้งที่เจอ
ขอบคุณมากค่ะ
เนาะ one step forward please จะได้แบบว่าได้ถ่ายภาพกันอย่างสวยงาม เชิญทักทายเลยเลยครับ ทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยแฟนๆมากมายเลย เชิญคุณแอนโทเนียครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้แอนมาร่วมงานวันนี้นะคะ แอนนะคะ แอนโทเนีย พอร์เซล first runner up Miss Universe สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
Let's hear it!
ครับหมอตั้มครับนายแพทย์ดิษกุลประสิทธิ์เรืองสุขนะครับหรือว่าหมอตั้มมาสเตอร์เชฟครับผม
นี่ หล่อน้อยหน่อยแต่อร่อยแน่นอนฮะ อาหารที่เขาทำอร่อยมาก เคยชิมมาแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้กับซีวิตครับ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับซีวิตนะคะ จริงๆเป็นเป็นเครื่องดื่มที่แอนดื่มประจำอยู่แล้ว เลยตอนที่ทางซีวิตบอกให้แอนมาร่วมงานแอนโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวมาเลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
happy มากที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้ด้วยค่ะ
เยี่ยมมาก หมอตั้มแล้วฮะ
ครับเช่นเดียวกันครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ดื่มทุกวันเหมือนกันเพราะว่านอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยพกพาก็สะดวกแล้วก็คุณประโยชน์เขาก็เยอะเต็มที่ด้วยครับผม
จริงมากจริงมากเลยนะฮะอาจอยากอยากฟังจากคุณแอนก่อน Ladies first ว่าชอบเพราะอะไรหมายถึงที่แบบดื่มเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากเอ่อ flavor ที่อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แอนเป็นคนที่ทำงานทุกวันแล้วบางครั้งเราไม่มีเวลากินแบบพวกผักพวกผลไม้ใช่ไหมคะ
อืม เออ
มันก็พกได้ง่าย แล้วมันมีวิตามินที่
ครบถ้วนอ่ะ
like ครบทุกอย่าง especially now that it's one thousand milligrams
one thousand milligrams yes
คือมันฟิตทุกอย่างด้วยกับ
อืม
schedule ที่ยุ่งมาก ๆเลย
เนอะ
มันทำให้เราได้วิตามินที่เราต้องการภายในหนึ่งวัน แล้วก็คือดื่มเยอะมันก็ไม่ได้ it doesn't do anything bad for us, it only makes us look good and feel good แล้วก็อะไรนะกระตุ้นกระตุ้น
ใช่ กระตุ้นกระตุ้น boost
ใช่ไหมคะ Yes, boost collagen ด้วยส่งไปทำงานก็สวย
อ่าฮะ
feel good look good ตลอดเวลา
I love your answer เราไม่ต้องมีคุณหมอแล้วมาอธิบายแล้วนะฮะ
ขอโทษค่ะ
<laughs> คำตอบคุณแอนครบถ้วนมากนะฮะ
ไม่ต้องบอกเลยนะคะ เพราะว่าหนูเห็นว่ามีผู้หญิงหลาย ๆ คนมาวันนี้ใช่ไหมคะ เราก็อยากสวยจากภายในสู่ภายนอกแล้วตอนเราไปเจอแบบพวกเอ่อศิลปินที่เราชอบเราก็อยากแบบผิวสวยสายตาแบบวิงวิงก็ต้องดื่มซีวิตไปก่อนจะได้ให้เขาเห็นเราภายใน
เออ เออ
like in the crowd you know we stand out.
อ๋อ โอ้จบนี่ไง เก็บไปใช้ เก็บไปใช้ นี่ first runner up Miss Universe เลยนะ มาแชร์ trick เลยว่าหนึ่งใน trick นอกจาก confidence แล้วก็ด้านอื่นๆแล้วเฮ้ยการมีซีซีวิตเนอะแล้วก็เพิ่มแบบ boost วิตามินซีแบบนี้ให้กับร่างกายก็จะได้ว่าเออผ่องจากภายในสู่ภายนอกแบบนี้เลย
ใช่
โอเคฮะคำตอบครบถ้วนมากนะฮะหมอตั้ม
ว่าไม่มีอะไรให้ตอบ
<laughs> เอาตาม feel เราขอในมุมของคุณหมอด้วยเออ
ครับ ได้ได้ครับเคยบอกว่าเสริมนิดนึงคือวิตามินซีที่ร่างกายต้องการต่อวันเนี่ยมัน หนึ่งพัน มิลลิกรัมอยู่แล้วนะครับจากสมัยก่อน
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับอาจจะต้องกินหลายขวดนิดนึงตอนนี้เพิ่มมาเป็น
อ๋อเหรอ
หนึ่งพัน มิลลิกรัมหนึ่งขวดเดียวจบเลยครับ
จริง
ใช่แล้วก็คุณประโยชน์ของวิตามินซีเนี่ยนอกจากตัวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับอย่างเวลาทำงานเยอะๆหรือน้องๆเนี่ยอ่านหนังสือเยอะใกล้สอบเครียดอีกนะครับก็จะผลิตสารอนุมูลอิสระออกมาพวกนี้จะทำให้เกิดการ aging หรือการแก่ขึ้นนะครับตัววิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยชะลอการแก่ตรงนี้แถมไป boost ตัวคอลลาเจนอีกก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยเด็กไปเรื่อยๆ สามสิบ สี่สิบ ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
เนอะ
ต้องดื่มเยอะๆนะ
นี่ไงใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับผม
แต่วันนี้คือยืนข้างคนสวยใช่ไหมฮะเหงื่อออกเต็มที่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เนอะเราสองคนเลยนะฮะสองหนุ่มนี่คือแบบคุณแอนนี่เหมือนอยู่อยู่ในห้องแอร์อยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยในขณะที่พวกเราคือแบบว่าเหงื่อไหลกันเลยเต็มที่เลยนะฮะเออหนึ่งเหงื่อไหลเพราะหน้าร้อนนะฮะแต่ว่าใจอ่อนเพราะว่าคุณแอนน่ารักเนี่ยแหละฮะ
ต้องฮะ ครับ
ไปไม่ถูกเลย
ซีวิตต้องมาใช่ไหมฮะ <laughs> So happy to see you both นะฮะ
Thank you, you too.
ครับผมอยากให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากซีวิตให้กับทุกคนด้วยเชิญเลยครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ขอบคุณซีวิตที่ให้แอนมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของซีวิตนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ในครอบครัวของซีวิตด้วยกันค่ะ แล้วก็ฝากเป็นเพื่อนคนใหม่ในในชีวิตของเราตรงไปไหนไปกับใครก็ต้องพกซีวิตไปในในกระเป๋า เพราะว่าตอนนี้ถ้าอยากสวยอยากผิวคอลลาเจนนู่นนี่เราก็ที่ตามที่คุณหมอบอก ดูเด็กลง
อืม
ฉลาดมากขึ้น
ครับ
ก็ต้องซีวิตอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห แอนโทเนีย โพซิลครับ everybody ก็เช่นเคยตอบแทนคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
เอาคำของคุณหมอมาพูดเองด้วยซ้ำ
เอามาคุณหมอไปด้วย ให้โจทย์ยากกับคุณหมอ
ได้
เจอโจทย์ยากๆอยู่แล้วสบายมากอ่ะพี่หมอฝากหน่อยฮะ
ก็อย่างที่ คุยกันว่าคุณประโยชน์ครบอยู่แล้วนะครับ แค่ขวดเดียวเนี่ยได้วิตามินซีครบ โดยสำหรับคนที่ไม่ได้ทานผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยทานแค่วิซีขวดเดียวก็ได้วิตามินซีครบแล้ว นอกจากนี้เนี่ยคือสะดวกมากๆ จะเห็นว่าขวดเนี่ยพกพาสะดวกแล้วก็เล็กนิดเดียวเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาถูกมากแค่ขวดละสิบหกบาทนั่นเองนะครับ สามารถทานเปล่าๆก็รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครแบบอยากให้มันมีรสชาติเพิ่มหน่อยใส่ผสมโซดาก็กินได้สบายเลย แทนที่ชานมไข่มุกที่แบบแคลอรี่สามสี่ร้อยนี่เราเป็นน้ำซีวิตโซดาก็
คุณภาพสูง
ถูกต้องแล้วสดชื่นด้วยอร่อยด้วยได้คุณประโยชน์ด้วยครับผม
เออ คุณประโยชน์สูงด้วยจริงๆนะฮะซีวิตเลยนะฮะเป็นเพื่อนของทุกๆคนเลย
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ Special Guest ของเราสุดสวยสุดหล่อเลยนะฮะแอนโทเนีย
ขอบคุณมากค่ะ
โพซิ้วครับและหมอตั้มขอบคุณครับ